สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ รอมานานวันเลิกเวียร์ โน๊ต อุดมเดินหน้าจีบเบลล่า ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักจริงๆสำหรับโน๊ต อุดมแต้พานิชเจ้าพ่อเดี่ยวไมโครโฟนชื่อดังของไทย ถ้ายังจำกันได้จะรู้ว่าโน๊ต อุดมแต้พานิชนั้นปลื้มนางเอกสาวสวยเบลล่ารานีแบบสุดๆ เพราะสาวเบลล่าคือนางเอกในดวงใจของหนุ่มโน้ตนั่นเอง ซึ่งล่าสุดหลังจากได้ทำการแสดงสดเดี่ยว 13 ไปแล้วนั้น เบลล่ารานีมีเซอร์ไพรส์จากฝ่ายนางเอกสาวเบลล่ารานีหลังเวที ซึ่งงานนี้ทำเอาหนุ่มโน้ตดีใจสุดๆ กระโดดปรบมือ คุกเข่ารับช่อดอกไม้จากนางเอกสาว และสวมกอดเบลล่าก่อนอุ้มฝ่ายหญิงตัวลอยเลยทีเดียว และหากก่อนหน้านี้เดี่ยว 12 เมื่อปี 2561 ที่ผ่านมา มีสาวสวยดีกรีนางเอกอย่างเบลล่ารานีแคมเปญซึ่งที่ผ่านมาพี่โน้ตเคยประกาศว่าชอบหนักมาก เมื่อสาวเบลล่าควงคุณแม่มาดูเดี่ยวทั้งที พี่โน้ตเลยยิงมุกจีบหนักมากเลย โดยประกาศชัดๆว่าไม่ว่าเบลล่าจะเห็นพี่เป็นคนที่เท่าไหร่ในใจ แต่ในใจพี่เบลล่าเป็นที่หนึ่งเสมอ พร้อมกับลงจากเวทีมาประกบสาวเบลล่าถึงตัวเลยทีเดียว จากนั้นโน้ตยังบอกอีกว่าเขาได้มีโอกาสเจอเบลล่ามา2 ครั้ง ตอนที่เธอมาวิ่งในโครงการ 9 คนละ 9 ของตูนบอดี้สแลม โดยเบลล่าไปวิ่งกับเวียในตอนนั้น เขาซึ่งไม่เคยดูละครก็ได้สัมภาษณ์เบลล่าเหมือนที่สัมภาษณ์นักแสดงคนอื่นๆ ที่มาร่วมในโครงการนี้ โดยที่ไม่รู้สึกตื่นเต้นอะไร แต่เมื่อเขาดูละครบุพเพสันนิวาสและได้เห็นความน่ารักก็ถึงกับออกปาก พี่รักเขา พอดูละครแล้วหลงรักเขา ถ้าเจอเขาอีก หน้าพี่จะแดง เพราะพี่คิดแล้ว พี่รอเขาเลิกกับเวียจริงๆ แถมในตอนท้ายโน้ตยังแอบหยอกอีกว่า ไม่อยากให้เรื่องนี้จบ อยากให้มียาว อยากให้ละครเรื่องนี้มีพุธพฤหัสศุกร์จะได้เอาเวลาหนึ่ง มันจะมีช่วงเวลาน่าเบื่อ ช่วงเย็นวันศุกร์เราจะได้เอามาแทนไง งานนี้ทำเอาคนฟังหัวเราะกันลั่น ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยนิวรูม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ